สวัสดีครับ วันนี้ขอนำสำนวนที่มีความหมายว่า ผมไม่ได้ตั้งใจมาฝากกันนะครับ สำนวนนั้นคือ I didn't mean to. I didn't mean to ซึ่งถ้าแปลความหมายก็มีความหมายว่า ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะ แต่ถ้าจะพูดประโยคเต็มก็น่าจะเป็น I didn't mean to do that หรือ I didn't mean to say that ซึ่งมีความหมายว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะกระทำหรือพูดอย่างนั้น แต่ในภาษาพูดนะครับ เรามักจะพูดสั้นๆว่า I didn't mean to. I didn't mean to และคำว่า mean ในประโยคนี้หมายถึงตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับ ผมขอยกตัวอย่างครับ Don't be angry at me. I didn't mean to. อย่าโกรธผมเลยนะ ผมไม่ได้ตั้งใจ Don't be angry at me. I didn't mean to. ถ้าต้องการจะระบุว่าคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะทำสิ่งนั้น ให้พูดทำนองนี้นะครับ I didn't mean to step on your foot. ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเหยียบเท้าคุณนะครับ I didn't mean to step on your foot. สรุปได้เลยนะครับว่าถ้าได้ยินฝรั่งพูดว่า I didn't mean to ความหมายก็คือผมไม่ได้ตั้งใจนะ